Purjuryman ภูมิใจเล่าเสนอ เชอร์ล็อกโฮล์มส์กับคดีปริศนา เสนอตอนแค้นพยาบาท ตอนที่หนึ่งจากบันทึกของนายแพทย์จอห์นเอชวัตสัน อดีตแพทย์ประจำกองทัพบก บทที่หนึ่ง นายเชอร์ล็อกโฮล์มส์ ในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดแปด หลังจากที่ได้รับปริญญาบัตรแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ผมก็ได้ไปศึกษาต่อหลักสูตรศัลยแพทย์สำหรับแพทย์กองทัพบกที่เนตลี เมื่อสำเร็จการศึกษา ผมก็ได้รับบรรจุให้เป็นผู้ช่วยศัลยแพทย์ประจำกองพันที่ห้านอร์ททัมเบอร์แลนด์ซึ่งตั้งอยู่ที่อินเดีย แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปถึง สงครามอัฟกานิสถานก็ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เมื่อไปถึงบอมเบย์ ผมจึงได้ทราบข่าวว่ากองพันของผมได้บุกเข้าไปในเขตแดนของข้าศึกแล้ว อย่างไรก็ดี ผมและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ อีกหลายคนก็ได้รีบติดตามไป จนกระทั่งถึงกันดาฮาโดยสวัสดิภาพ จากนั้นผมก็ได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา การรบในครั้งนั้นได้นำเกียรติยศและความเจริญก้าวหน้ามาสู่คนจำนวนมาก แต่สำหรับผมมันคือเคราะห์กรรมและความหายนะโดยแท้ ผมถูกย้ายไปประจำกองพันเบิร์กเชียร์ส และได้เข้าร่วมการรบอันดุเดือดที่ไมวาน ซึ่งที่นั่นเอง ผมก็ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ กระสุนทะลุผ่านกระดูกและเกือบโดนเส้นเลือดใหญ่ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะความเสียสละและความกล้าหาญของเมเร่ทหารรับใช้ของผมแล้ว ผมคงจะต้องตกไปอยู่ในเงื้อมือของพวกกาซี พวกมุสลิมหัวรุนแรงอันโหดร้ายเป็นแน่ เขาได้เอาผมขึ้นพาดบนหลังม้าและควบม้าฝ่าหากระสุนกลับเข้ามาในเขตแดนของอังกฤษได้สำเร็จ อาการบาดเจ็บที่ได้รับกอบกับสุขภาพที่อ่อนแอจากการตรากตรำรบมาเป็นเวลานานทำให้ผมถูกส่งตัวไปพักฟื้นในโรงพยาบาลที่เพชาวา พร้อมกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บมากมาย ไม่นานอาการของผมก็ดีขึ้น จนถึงขั้นที่สามารถเดินไปเดินมาในอาคารได้ และยังเดินไปนอนผึ่งแดดตรงระเบียงได้ เวลาที่รู้สึกปวดท้องเนื่องจากลำไส้อักเสบกำเริบ เป็นเวลาหลายเดือนทีเดียวที่ผมรู้สึกหมดอาลัยตายอยากในชีวิต แต่ในที่สุดผมก็เริ่มทำใจได้ ถึงแม้ว่าจะหายป่วยแล้ว แต่ร่างกายของผมก็ยังซูบผอมและอ่อนแออยู่มาก ทางโรงพยาบาลจึงตัดสินใจส่งตัวผมกลับประเทศอังกฤษโดยทันที ผมถูกส่งตัวมากับเรือออรอนเทส และในอีกหนึ่งเดือนต่อมา มันก็แล่นเข้าเทียบท่าที่พอร์ตมัธ ทางรัฐบาลได้อนุญาตให้ผมพักฟื้นเป็นเวลาเก้าเดือน เพื่อรักษาสุขภาพให้มีดีขึ้น ผมไม่มีญาติพี่น้องเลยสักคนเดียว ดังนั้นจึงสามารถดำรงชีวิตอย่างอิสระเสรีได้เต็มที่ เท่าที่รายได้จำนวน สิบเอ็ด ชิลลิง หกเพนนีต่อวันจะสามารถบันดาลให้ได้ ด้วยสถานการณ์เช่นนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมตกลงใจไปอยู่ลอนดอน สวรรค์ของพวกคนว่างงานและหลักลอยเช่นผม ระยะแรก ผมไปเช่าห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านสแตรนด์ใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่าไปวันๆและจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่ ไม่มีการระมัดระวังอย่างใดทั้งสิ้น ทว่าไม่นาน สัญญาณเตือนภัยก็ดังก้องขึ้นในสมองของผม ผมเริ่มตระหนักได้ว่าด้วยเงินเพียงน้อยนิดที่ผมเหลืออยู่ ผมมีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น คือย้ายไปอยู่ในชนบท หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของผมเสียใหม่ ผมตัดสินใจเลือกเอาอย่างหลัง ดังนั้นเรื่องแรกที่ผมต้องทำก็คือย้ายออกจากโรงแรม และหาห้องเช่าราคาถูกๆซุกหัวนอนแทน ตอนที่ผมกำลังขบคิดถึงปัญหานี้ ผมกำลังยืนอยู่ที่ไครทีเรียนบาร์ สักพักหนึ่งก็มีใครบางคนเดินมาตบบ่าผม พอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นสแตมฟอร์ด ที่ยืนยิ้มเพลอยู่ เขาเคยเป็นผู้ช่วยผม ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่บาธ การที่ได้เห็นหน้าคนที่เรารู้จักในมหานครอันกว้างใหญ่ เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างเหลือเกิน สำหรับชายโสดที่โดดเดี่ยวอย่างผม สมัยที่ยังทำงานด้วยกัน ผมไม่ได้สนิทสนมคุ้นเคยกับเขาเลย แต่ในตอนนี้ผมกลับรู้สึกดีอกดีใจอย่างยิ่งที่ได้พบเขา เขาเองก็มีท่าทีไม่แตกต่างจากผมเท่าไหร่นัก ด้วยอารมณ์อันเบิกบานเช่นนั้น ผมจึงได้เชิญเขาไปรับประทานอาหารกลางวันกับผมที่ฮอลบอร์น นี่คุณไปทำอะไรมานะวัตสัน ตัวคุณน่ะผอมอย่างกับไม้ซีก แล้วก็ดำอย่างกับถ่านแน่ เขาถามผมด้วยท่าทางที่ดูประหลาดใจในสารรูปของผม ในขณะที่เรากำลังเดินฝ่าฝูงชนไปที่ร้านอาหาร ผมจึงเล่าให้เขาฟังสั้นๆ เกี่ยวกับชีวิตอันโลดโผนของผม เมื่อเล่าจบ เราก็มาถึงร้านอาหารพอดี ปัดโธ่น่าสงสารจริงๆ เขากล่าวอย่างสังเวชใจในชะตากรรมของผมที่ได้ประสบ แล้วตอนนี้ล่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ผมกำลังมองหาบ้านเช่าอยู่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าในลอนดอนเนี่ย จะพอมีทางหาห้องเช่าดีๆ ราคาไม่แพงได้บ้างหรือเปล่า ผมตอบไป แล้วเขาก็ปรารภขึ้นว่า แปลกจริงๆ คุณรู้ไหมเนี่ย คุณเป็นคนที่สองของวันนี้ที่พูดเรื่องนี้กับผม งั้นเหรอ แล้วใครพูดเป็นคนแรกล่ะ ผมถามเขาด้วยความแปลกใจ อ๋อ เพื่อนผมคนนึงน่ะ เขาทำงานอยู่ที่ห้องแลบที่โรงพยาบาล เมื่อเช้าก็มาบ่นคร่ำครวญกับผม เพราะว่าเขาหาคนมาเช่าบ้านอยู่กับเขาไม่ได้เลย เขาเจอบ้านหลังนึงน่าอยู่มาก แต่เขาก็มีเงินไม่พอน่ะ ให้ตายสิ ถ้าเขากำลังหาคนแชร์ค่าเช่าบ้านกับเขาแล้วก็ ผมนี่ไงล่ะ คนที่เขากำลังตามหาอยู่ และผมก็อยากมีเพื่อนมากกว่าอยู่คนเดียวด้วยนะ ถึงตอนนี้สแตมฟอร์ดเงยหน้ามองผมด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า คุณยังไม่รู้จักเชอร์ล็อกโฮมส์ดีพอนะวัตสัน ถ้าคุณรู้ คุณอาจไม่อยากอยู่กับเขาก็ได้นะ อ้าว ก็ทำไม เขาไม่ดียังไงเหรอ เปล่า ผมไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดี เพียงแต่เป็นคนที่มีความคิดอะไรแปลกๆเท่านั้นเอง เขาค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับการทดลองวิทยาศาสตร์ แต่โดยทั่วๆไปแล้วก็เป็นคนที่ดีพอใช้เลยทีเดียวแหละ เขาเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วสิใช่ไหม ผมถาม ไม่ใช่หรอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะเป็นอะไร ผมว่าเขาเก่งทางด้านกายวิภาค แล้วก็เป็นนักเคมีคนหนึ่ง แต่เท่าที่ผมรู้ เขายังไม่เคยเรียนวิชาแพทย์อย่างจริงจังมาก่อน การเล่าเรียนของเขามันแปลกๆยังไงชอบกล เขาจะเรียนไอ้โน่นนิดไอ้นี่หน่อยตามแต่ใจอยาก แต่เขาก็มีความรู้ในบางเรื่องอย่างลึกซึ้ง จนถึงขั้นที่ทำให้ศาสตราจารย์บางคนรู้สึกทึ่งเลยทีเดียวเชียวละ แล้วคุณไม่เคยถามเขาเหรอว่าเขาอยากเป็นอะไรอ่ะ ผมถาม ไม่เคยหรอก เพราะโดยปกติเขาก็เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แต่บางครั้งเวลาเขาอารมณ์ดีๆ เขาก็คุยเก่งเหมือนกันนะ โอ้ ก็แปลกดีนะ ผมชักอยากจะเจอเขาแล้วสิ ถ้าผมจะเช่าบ้านอยู่กับใครสักคนแล้วก็ผมอยากจะได้คนที่เงียบๆ ชอบศึกษาความรู้มากกว่าคนที่เที่ยวเตร่เฮฮา และสุขภาพของผมก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับเรื่องโลดโผนด้วย ตอนที่อยู่อัฟกานิสถาน ผมก็ได้เจอกับเรื่องตื่นเต้นโลดโผนมามากแล้ว ตอนนี้ขออยู่อย่างเงียบๆดีกว่า ว่าแต่ว่าผมจะเจอเพื่อนคุณคนนี้ได้ยังไงล่ะ เออ ช่วงนี้เขาก็อยู่ในแต่ห้องแลบนั่นแหละ พฤติกรรมของเขาก็มีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่หายตัวไปเป็นสัปดาห์ ก็ทำงานอยู่ในห้องแลบทั้งวันทั้งคืน ถ้าคุณอยากจะเจอเขา เดี๋ยวทานอาหารเสร็จ ผมพาคุณไปได้ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนั้น สแตมฟอร์ดก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายโฮมส์คนนี้แก่ผมอีกสองสามอย่าง ก่อนที่เขาจะหันมาบอกกับผมอย่างจริงจังว่า นี่คุณจะมาโทษผมไม่ได้นะ ถ้าหากว่าต่อไปคุณเกิดผิดใจกับเขาขึ้นมา ผมไม่ได้รู้จักเขาอย่างละเอียดลึกซึ้งอะไร ก็แค่ทำงานด้วยกันในห้องแลบ คุณเป็นคนเสนอตัวเองว่าอยากรู้จักกับเขา ดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมา คุณจะเรียกร้องให้ผมรับผิดชอบไม่ได้นะ <laughs> ถ้าหากว่ามีเรื่องผิดใจกันก็แค่แยกกันอยู่แค่นั้นเอง นี่สแตมฟอร์ด ผมรู้สึกคล้ายกับว่าคุณน่ะดูร้อนตัวยังไงชอบกลเกี่ยวกับเรื่องในคนนี้ ไหนคุณบอกผมมาตรงๆสิว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เขาเป็นคนโมโหร้ายหรือยังไง บอกผมมาตรงๆเถอะ อย่ามัวอมพนามอยู่เลย ผมคาดคั้นพลางจ้องหน้าเขา เอ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบรรยายให้คุณฟังยังไงดี ผมว่าโฮมส์เป็นพวกที่บ้าวิชามากเกินไป บางครั้งอาจถึงขั้นเรียกได้ว่าเลือดเย็นทีเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ เขาเอาสารอัลคาลอยด์จากผักที่เขาผสมขึ้นมาให้เพื่อนเขาดื่ม เขาน่ะไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกนะ เพียงแต่อยากจะทดลองว่าผลของมันเป็นยังไง ผมว่าถ้าให้เขาทดลองดื่มเอง เขาก็คงยอมเหมือนกันแหละ เขาเป็นคนประเภทที่กระหายอยากได้ความรู้ในสิ่งที่เขาศึกษาอยู่จนถึงแก่นแท้น่ะนะ อืม ก็คงใช่แหละนะ ใช่ แต่ว่าบางอย่างมันก็ออกจะเกินขอบเขตไปสักหน่อยนะ อย่างเช่น ใช้ไม้เฆี่ยนตีสัตว์ที่ใช้ในการทดลองอย่างรุนแรง ผมว่ามันเหมือนการกระทำวิปริตยังไงก็ไม่รู้ เฆี่ยนตีสัตว์งั้นเหรอครับ ครับ เขาต้องการวิเคราะห์ว่ารอยฟกช้ำต่างๆ จะมีลักษณะเป็นยังไงหลังจากที่มันตายไปแล้ว ผมเห็นเขาทำการทดลองนี้ด้วยตาของผมเลยทีเดียว นึกๆแล้วก็ยังสยองไม่หาย ก็ไหนคุณบอกว่าเขาไม่ได้เป็นนักศึกษาแพทย์ยังไงล่ะ ก็ใช่ เขาไม่ได้เป็น ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาศึกษาวิชาอะไรอยู่ เอาละนี่นะถึงแล้ว เดี๋ยวคุณก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเปิดประตูเดินนำผมเข้าไปในโรงพยาบาล เราเดินขึ้นไปตามบันไดหินที่เย็นเยือก ผ่านเฉลียงอันยาวเหยียดที่มีกำแพงฉาบปูนขาว และประตูสีเทาหลายบาน พอเดินไปถึงเกือบสุดเฉลียงก็มีทางแยก ซึ่งตรงไปยังห้องแลบ มันเป็นห้องแลบขนาดใหญ่ มีขวดสารเคมีวางเรียงรายเป็นแถวๆเต็มห้อง มีโต๊ะเตี้ยสำหรับวางอุปกรณ์ วางอยู่กระจัดกระจาย บนโต๊ะเหล่านี้เต็มไปด้วยหลอดทดลองแบบต่างๆ และตะเกียงแก๊สที่ใช้ในการทดลอง ทั้งห้องมีนักศึกษาเหลืออยู่เพียงคนเดียว เขากำลังยืนก้มตัวอยู่เหนือโต๊ะตัวหนึ่ง พอได้ยินเสียงฝีเท้าของเรา เขาก็ยืดตัวตรง หันมามอง พอเห็นสแตมฟอร์ดเขาก็ร้องบอกด้วยความดีใจว่า ผมพบมันแล้ว แล้วเขาก็ถือหลอดแก้ววิ่งมาหาเรา ผมพบสารตัวแปรที่ทำให้เม็ดเลือดแดงตกตะกอนแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าท่าทางของเขาที่ตื่นเต้น ดูราวกับว่าได้ค้นพบเหมืองทองซะมากกว่า เออ คุณเชอร์ล็อกโฮมส์ นี่คือคุณหมอวัตสัน สแตมฟอร์ดแนะนำผม สวัสดีครับ เขาทักทายผม พลางจับมือผมเขย่าอย่างแรง มือที่แข็งราวกับคีมเหล็กของเขาทำให้ผมอดคิดเล่นๆไม่ได้ว่า เขาเป็นบุคคลที่ไม่สมควรให้ยืมเงินอย่างยิ่ง นี่คุณคงจะเคยอยู่อัฟกานิสถานมาก่อนใช่ไหมครับ เขาเอ่ยขึ้น เอ๊ะ นี่คุณทราบได้อย่างไรครับ ผมถามอย่างตื่นตระหนก เขายักไหล่พลางพูดต่อ ช่างเถอะครับ เรามาคุยเรื่องเม็ดเลือดแดงกันต่อดีกว่า คุณคงจะเห็นนะครับ ว่าการค้นพบของผมมีความสำคัญมาก ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ในทางปฏิบัตินี่มัน ทำไมเหรอครับ นี่เป็นการค้นพบทางแพทย์ที่มีผลในเชิงปฏิบัติอย่างแน่นอนที่สุด คุณไม่เห็นหรือว่ามันจะช่วยเราสามารถทดสอบรอยเลือดได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด เอาละครับ ผมจะพิสูจน์ให้คุณดู ด้วยความตื่นเต้นเขาจึงคว้าข้อมือผม ตรงไปที่โต๊ะที่เขากำลังทำการทดลองอยู่ เราจะทดลองกับเลือดสดๆเลยก็แล้วกัน ว่าแล้วเขาก็เอาเข็มฉีดยาแทงเข้าไปที่ปลายนิ้วของตัวเอง แล้วก็ฉีดเลือดที่ดูดออกมาเข้าไปในหลอดทดลองหนึ่งหยด เอาละ ทีนี้ผมจะผสมน้ำเข้าไปในเลือดหนึ่งหยดนี้ประมาณหนึ่งลิตร คุณจะเห็นว่าสัดส่วนผสมนี้ดูเหมือนน้ำเปล่ามาก อัตราส่วนของเลือดในน้ำนี่ก็ประมาณหนึ่งต่อล้านแล้วนะ แต่ผมก็มั่นใจว่าเราจะได้เห็นปฏิกิริยาตอบสนองของมัน ขณะที่เขาพูดเขาก็ตักสารที่เป็นเกล็ดใสๆใส่เข้าไปในหลอด ตามด้วยของเหลวใสๆอีกสองสามหยด ภายในพริบตาเดียวน้ำใสๆที่เราเห็นในหลอดเมื่อสักครู่ ก็กลายเป็นสีน้ำตาลอมแดง มีตะกอนสีน้ำตาลตกลงไปอยู่ที่ก้นหลอด เขาร้องขึ้นด้วยความดีใจ พร้อมกับตบมือเสียงดังลั่น ท่าทางของเขาดูเหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่ เป็นไงล่ะ คุณคิดว่ายังไงวัตสัน ใช่ มันเป็นการทดลองที่เยี่ยมจริงๆ ผมพูด ใช่สิ มันเยี่ยมมาก การตรวจสอบเลือดแบบเก่าที่ใช้ยางไม้นั้นยุ่งยากแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วย การใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเลือดถูกทิ้งไว้สักสองสามชั่วโมงเราก็ตรวจสอบไม่ได้แล้ว แต่ว่าวิธีนี้สิ ไม่ว่าจะเป็นเลือดใหม่ เลือดเก่าก็ใช้ได้ทั้งนั้น ถ้ามีใครค้นพบเรื่องก่อนหน้านี้ อาชญากรเป็นพันๆคนที่ยังลอยนวลอยู่ ก็คงจะถูกจับเข้าคุก หรือถูกประหารชีวิตไปเสียตั้งมากแล้วล่ะ จริงด้วยสิ คดีอาชญากรรมทั้งหลายที่ปิดไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้แหละ บางครั้งตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้ หลังจากที่เกิดคดีขึ้นเป็นเวลาหลายเดือน ตำรวจพบคราบสีน้ำตาลที่เสื้อหรือกางเกง แต่ว่ามันเป็นรอยเลือดหรือเปล่า หรือว่าเป็นรอยโคลน หรือว่าเป็นรอยสนิม หรือว่ารอยอะไรกันแน่ นี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับนักสืบเก่งๆทั้งหลาย เป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันไม่มีการทดสอบที่ไว้วางใจได้ แต่ตอนนี้เรามีการทดสอบของเชอร์ล็อกโฮมส์แล้ว และเป็นการตรวจคราบเลือดที่จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ในตาของเขาเป็นประกายแวววาวขณะที่พูด แล้วเขาก็เอามือทาบไว้ที่หน้าอก และโค้งตัวลงราวกับเขากำลังยืนปาฐกถาต่อหน้าผู้ฟังจำนวนมาก ผลงานของคุณเยี่ยมยอดจริงๆเลยโฮมส์ ผมกล่าวชมเขา ขณะเดียวกันก็รู้สึกทึ่งในความกระตือรือร้นของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อปีที่แล้วมีคดีเกี่ยวกับฟอนบิชอปที่แฟรงก์เฟิร์ต ถ้าหากมีการตรวจสอบรอยเลือดด้วยวิธีนี้ เขาก็คงจะถูกแขวนคอไปแล้ว นอกจากนั้นยังมีคดีเมสันแห่งแบรดฟอร์ด แล้วก็ไอ้มุลเลอร์ที่ชั่วร้าย ไอ้เลอแฟงแห่งมองเมลิเย่ และไอ้แซมสันแห่งนิวออร์ลีน แล้วก็อีกหลายคดีที่เรารู้ตัวอาชญากร แต่ไม่สามารถหาหลักฐานมามัดตัวพวกมันได้ โอ้ยคุณนี่ยังกับแฟ้มอาชญากรรมเคลื่อนที่เชียวนะ <laughs> ผมว่าคุณน่าจะออกหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ ตั้งชื่อว่า คดีดังในอดีต ดีไหม สแตมฟอร์ดพูดปนหัวเราะ ครับ ผมว่ามันคงเป็นหนังสือพิมพ์ที่น่าสนใจทีเดียวแหละ เชอร์ล็อกโฮมเห็นพ้องด้วย แล้วเขาก็เดินไปหยิบพลาสเตอร์แผ่นเล็กมาปิดที่นิ้วของเขา ไอ้ผมมันต้องคอยระวัง คลุกคลีอยู่กับสารพิษทั้งวันเลย เขาหันมาบอกผมยิ้มยิ้มพลางชูมือให้ดู มันเต็มไปด้วยพลาสเตอร์ ปิดแผลชิ้นเล็กๆ บางแห่งสีก็หลุดออกไปเพราะว่าโดนกรด เออนี่เนี่ยคุณโฮมส์ เรามีเรื่องจะต้องคุยกันเนาะ สแตมฟอร์ดเริ่มเข้าเรื่องขณะที่หย่อนตัวลงบนเก้าอี้แบบสตูลตัวหนึ่ง และใช้เท้าเตะเก้าอี้อีกตัวมาให้ผม เพื่อนผมคนนี้เขากำลังหาห้องเช่าอยู่ และคุณก็บอกว่าคุณกำลังหาคนมาเช่าห้องร่วมกับคุณไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าคุณสองคนน่าจะลองคุยกันดู เชอร์ล็อก โฮล์มดูท่าทางพอใจเมื่อได้ยินคำตอบของสแตมฟอร์ด นี่ผมดูบ้านไว้หลังหนึ่งแล้วนะที่ถนนเบเกอร์ เขาบอกผม ผมว่ามันเหมาะกับเรามากเลยนะคุณวัตสัน ว่าแต่ว่าคุณรังเกียจคนที่สูบบุหรี่หรือเปล่าล่ะ ไม่ครับ ผมเองก็สูบเหมือนกัน ดีครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะคลุกอยู่กับพวกสารเคมี และบางครั้งก็จะทำการทดลองด้วย คุณขัดข้องในเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะ อ๋อ ไม่เลยครับ เอ่มข้อเสียอื่นๆของผม มีอะไรอีกนะ เออ บางครั้งผมจะดูเศร้าซึมไม่พูดไม่จาเป็นหลายๆวันติดกันเลย เวลาที่เป็นแบบนั้นคุณอย่าคิดว่าผมโกรธอะไรคุณนะ เพียงแต่ว่าปล่อยให้ผมไว้เฉยๆ แล้วก็ดีเอง แล้วคุณล่ะครับ มีข้อเสียอะไรบ้าง เออ ผมว่าเราน่าจะได้รู้ข้อบกพร่องของกันและกันก่อนที่อาศัยด้วยกัน จริงไหมครับ ผมหัวเราะเมื่อได้ยินข้อเสนอของเขาและบอกว่า ผมเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ และผมก็ไม่ชอบเสียงเอือทึกครึกโครม และผมก็เป็นคนตื่นนอนไม่เป็นเวลา แล้วก็เป็นคนขี้เกียจด้วย เออ ผมว่ายังมีอีกหลายอย่างนะ แต่ที่สำคัญสำคัญก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วการเล่นไวโอลินล่ะ คุณถือว่าเป็นการทำเสียงดังด้วยหรือเปล่า เขาถามผมอย่างกังวล มันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับ ถ้าเล่นดีก็เป็นเสียงสวรรค์ แต่ถ้าเล่นไม่ได้เรื่องก็ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็โอเคครับ เขาพูดพลางหัวเราะออกมาอย่างโล่งอก ผมว่าเราตกลงกันได้แล้วนะ ถ้าหากว่าคุณพอใจบ้านนั่น แล้วเราจะไปดูบ้านกันเมื่อไหร่ครับ ผมถาม คุณช่วยแวะมาหาผมพรุ่งนี้ที่แลบนะครับ เที่ยง เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยบ้านด้วยกัน ได้ครับ เที่ยงตรงนะครับ ผมพูดพลางเอื้อมมือไปเขย่ามือเขา หลังจากนั้นสแตมฟอร์ดก็เดินมาส่งผมที่โรงแรม เออ นี่สแตมฟอร์ด ผมสงสัยจังเลยว่าเขารู้ได้ไงว่าผมเคยอยู่อัฟกานิสถาน ผมหันไปถามเขาทันทีที่นึกได้ เขายิ้มอย่างมีเลศนัยก่อนที่จะตอบว่า เออ นั่นมันแค่เรื่องขี้ปะติ๋ว คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ที่รู้จักโฮมส์จะพากันสงสัยทั้งนั้นแหละว่าเขารู้เรื่องของเราได้ยังไง ถ้างั้นก็คงเป็นความลับละสิ ผมพูดพลางถูมือไปมา อืม น่าสนใจนะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะ ที่คุณพาผมมารู้จักเขา คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม สิ่งที่มนุษย์ควรศึกษามากที่สุดก็คือมนุษย์ เออ ถ้างั้นคุณก็ต้องศึกษาเขาละสิ ใช่ไหม สแตมฟอร์ดแซวผมขณะที่เดินมาถึงหน้าโรงแรม แล้วคุณก็จะรู้เองว่าเขาเป็นคนยังไง ผมพนันได้เลยว่า เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณมากกว่าที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเขา เอาละ ผมไปก่อนละ แล้วเจอกัน โชคดีครับ ผมโบกมือให้เขา แล้วก็เดินเข้าไปในโรงแรม ในใจยังรู้สึกทึ่งในตัวเพื่อนใหม่รายนี้อยู่ไม่น้อย